สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเฮีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาว
สาวเมียง
สวัสดีครับพี่สาวหัวโล้น สาวเป็นมะเร็งเหรอพี่สาว
พี่สาวพี่สาวไม่
สาวล้นเฮีย
พี่สาวเป็นมะเร็งเหรอพี่สาว ไอ้เหี้ย
เฮีย เอ้าเอ้า
เอา
โอ้ยเฮีย
อืม
ไอ้เฮียปุ๊บกระสุนหมด
ข้างกาดยิงเหี้ย
เชี่ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไปไหนมึงจะไป
กระสุนหมด
ระวังระเบิด
เหี้ยนี่บ้า
ตังอยู่บนหลังคาตัง
ไอ้เฮียไอ้เฮียเออตายซะไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยทำมันดักอยู่
ตายไอ้เหี้ย
ตอน
ตายไอ้เหี้ย
ตายไปกับกูไอ้เหี้ย ไอ้เห้ย
ตายีไอ้เหี้ย
กูนอนตายกอดอกด้วยเอาดิเหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเดินมาตรงนี้แต่ไม่เห็นมันเลย
มันมันอยู่ข้างในเหี้ยมันอยู่ข้างใน
เหี้ย
เฮ้ย กูเกือบลั่น
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเกือบลั่น
กระสุน กูอมกระสุนไปเม็ดนึงอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออระเบิดไอ้เฮียระเบิด อ้าว
ปืนแม่งอย่างสวยเลย
เดาพระเลย จับเจ้า
ปืนแม่งอย่าง
มองเลยไอ้พระ
อ๋อถอก ของกูปอกไม่ได้เหี้ย
อ๋อถอกคอ มึงพูดเชี่ยอะไร ไอ้แม่งเป็นบีบอยไอ้เหี้ยพาเขาเป็นบีบอย
ไอ้เต้นไปไหนแล้ววะไอ้เต้นไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไอ้ มันมีบอก ไอ้เหี้ยศพศพกูดิ้นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดิ้นไปนู่นเลยไอ้เหี้ย ไอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนจีเลยไอ้สัส